มั่นใจสวยมั่นใจไม่กลัว
สวัสดีค่ะ หมายเลขหกนางสาว Helen Chalisa Rafferty มัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเจ็ดชุดนี้นะคะ สื่อถึงความพลังงานความอ่อนโยน สื่อถึงพลังงานความอ่อนโยน และความเป็นตัวตนค่ะ มีความแสดงถึงความเท่าเทียม และความหลากหลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สั้นกระชับได้ใจความ สั้นกระชับได้ใจความไม่ยืดเยื้อ มีความเออ elegant เออความลงตังเออนั่นแหละเลยเลิกกัน